โอ้ ตรงนี้ โอ้ ได้ปลากระทิงตัวใหญ่ครับ โอ้ นี่ครับ ครับผม สวัสดีครับ วันนี้จะพามาปักเบ็ดปลาหลดนะครับ ปักเบ็ดตามห้วยน้ำไหลนะครับ วันนี้ ห้วยน้ำไหล ก็เลยมีเบ็ดอยู่ 20 คัน เบ็ดธรรมดานะครับผม แต่ว่ามาดัดแปลง เปลี่ยนที่มัดให้มันอยู่ตรงกลางครับ จะไปปักปลาหลดตามห้วยนะครับ เหยื่อเราก็เป็นไส้เดือนนะครับ วันนี้ ไส้เดือน อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ลองดูก่อน วันนี้ครั้งแรก ไม่รู้จะได้ไหม ลุ้นกันนะครับ นี่ครับ ไส้เดือนมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ นี่เบ็ด 20 หลัง นี่น้ำไหลกำลังสวย มีมองน้ำมาใส่นะ น้ำเริ่มลดแล้ว เมื่อก่อนนี้ข้ามแทบไม่ได้ครับ น้ำแรงมาก น้ำแรงมาก เดี๋ยวลองดู ปักดู ปลาหลดจะมีไหม ตะขอก็เบอร์ใหญ่เลยครับนี่ นี่ ซื้อเบ็ดธรรมดา เบ็ดตาแก่หลังโก่งมา มาย้ายที่มัดใหม่ จากที่มัดอยู่ตรงนี้ มัดตรงกลาง เพื่อที่จะปักลงให้ถึงพื้น ให้เหยื่อถึงพื้น เดี๋ยวเริ่มแถวนี้เลยแล้วกัน เบ็ดของเราใหญ่มากเลย มาใส่ทั้งตัวเลย ผมว่าจะไม่พอได้ตัดแบ่งดีกว่า ตะขอใหญ่มากเลย <laughs> มีไส้เดือนรุ่นบิ๊ก ไส้เดือนบิ๊กนี่ลองใส่ดู ก็เรา ปลาอะไรติดเราก็จะเอาหมดนะครับ <laughs> ไม่เว้นนะครับ แต่ว่าหลักๆคือ น้ำไหลน่าจะเป็นพวกปลา กดปลาดุก ปลากระทิง ขาดอีกแล้ว เราก็จะไม่ลงไปลึกมากเท่าไหร่ครับ แค่ เป็นคันบิด อย่าพันอีกนะ คงไม่พันอีกนะครับ ใกล้ไปไหมตรงนี้ ใกล้ก็ใกล้ ใกล้ๆกันนี่นะ มืดแล้วครับมืดแล้ว ถึงเวลาหน่อย ไม่รับประกันว่าจะได้ไม่ได้นะครับ <laughs> โอเค โล่งๆแบบนี้ใส่ง่าย ใส่ง่ายไม่รู้จะมีปลาไหม น้ำลึกมาก บรรยากาศยามค่ำๆครับ เสียงพระทำวัด แต่เราทำบาปครับไม่เป็นไร ไม่ว่ากันเนาะ หากินเนาะคนหากินเนาะนี่ครับ มัน โอ้ย มืดแล้วมองไม่เห็นแล้ว ตกน้ำแน่นอน ตกน้ำนะครับผม โอ้ย นี่ลึกไปหน่อย ชัน แล้วตอนดูเราจะดูได้ไหมเนี่ย ชันขึ้นตรงนี้ เปียกจนได้ โอ้ย โอ้ เปียกครับ สุดท้าย ลึกมาก แล้วดูกลับไปรอบหนึ่งเนี่ยกลับบ้านเลย ครับผมมืดแล้ว เดี๋ยว ค่อยมา ดูนะครับ ประมาณอาจจะ2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วผม มาดูนะถ้า ยังไงเดี๋ยวถ่ายไว้ให้ดูครับ ครับผม ตอนนี้ก็2 ทุ่มแล้ว2 ทุ่มเศษๆแล้วเรา มาดูเบ็ดกันสักรอบหนึ่งเนาะ ปลากดน่าจะขึ้นมากนะ มันคงจะหมดแล้วแหละ มันนานแล้วนะ ไม่มีวี่แววอะไรเลย เหยื่อหมด เหมือนเดิมครับเหยื่อหมด ไม่เข้าใจความหมายคำว่าเหยื่อหมด หมดเพราะอะไร ผมว่าปลากินแน่นอนอ่ะแต่ว่า <coughs> ตะขอเรามันใหญ่ หมดอีกอ่ะ เหยื่อหมด ไม่เข้าใจความหมายคำว่าเหยื่อหมด วันหลังต้องเปลี่ยนตะขอใหม่ครับ ตะขอที่เล็กกว่านี้หน่อย นิ่งจังอะ นิ่งจัง ไม่มีหมดเหมือนเดิม โอ้ย เงียบกริบ แต่มันเลย ไหนๆก็ไม่ติดอยู่แล้ว เงียบกริบ เงียบ ได้เหยื่อหมดทุกอัน ติดอะไร ไม่มี หลุดไปแล้ว ลักษณะปลากินแล้วไป เกี่ยว ไม่มีลุ้นเลย เหยื่อยังเหลือ ลองบ๊วย อันนี้แหละที่เราตกน้ำ สุดท้ายครับ สุดท้ายก็โบเบ โอ้ ถูกตัวสุดท้ายครับ อ้าว โอ้ย <laughs> ได้ปลาดุกตัวสุดท้าย <laughs> โอ้ยอยากจะหัวเราะ โอ้ย นี่ครับ รางวัลปลอบใจตัวสุดท้าย คันสุดท้ายได้ปลาดุกน้อย เกินไป20 คัน19 หลัง เอาไหมนี่ เอาดีไหมนี่ เอาปลาหมานของเรา เอาไป หลังสุดท้าย ได้ปลาดุกน้อย ปลาดุกนา น่าจะไม่โดนเลยเนาะ ได้เป็นสถิติ เสียสถิติเลยครับ ถูกตัวสุดท้ายเสียสถิติเลย เอา ก็ว่ากันไปได้ไม่ได้ก็ปลาของอยู่ในน้ำครับ ก็ รอดูอีก4 ทุ่มครับ4 ทุ่มหรือ5 ทุ่มเนี่ยถ้าขยันก็มา ถ้า ขี้เกียจก็ไม่มา ดูท่าทาง โอเคครับเจอกันรอบ5 ทุ่มครับ รอบ5 ทุ่ม ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทำดีที่สุดแล้ว ทำดีที่สุดแล้วไม่เห็น มีใครเข้าใจ โอ้ ปลากระทิงโอ้ตัวแรกมาแล้ว ปลากระทิง นี่มีนะครับนี่ ถือว่ามีเนาะนี่ ถือว่าปลามีครับนี่ ใช่ว่าปลาไม่มี เงียบแท้ เนี่ยโอ้ โอ้รอยลากขาดเลย นี่ก็กินหลุดไป กินหลุด หมดพอดีเหยื่อหมดพอดี สุดท้าย ก็ได้ปลากระทิงมาตัวหนึ่ง 5 ทุ่มได้ปลากระทิงตัวหนึ่ง ก็มารอดูตอนเช้าเลยนะครับ ตอนเช้าเก็บเบ็ดเลยครับ เหยื่อ หมดตลอดมากินตลอดนะครับ แต่ว่าไม่ติด มันอาจเป็นเพราะตะขอใหญ่ไป เดี๋ยวค่อยแก้ตัว โอกาสต่อไป ครับผมแค่นี้ครับไปเจอกันตอนเช้าเลยนะครับ เช้านี้พามาเก็บเบ็ด โอ้น้ำเยอะมาก เก็บเบ็ดปลาหลดที่วางไว้เมื่อวาน จากการ ดูสองรอบ ดูสองรอบปรากฏว่าได้รอบละ2ตัว เมื่อคืนได้ปลากระทิง1ตัว ขากลับได้ปลานิล ตอน2 ทุ่มก็ได้ ปลาดุก1ตัวกับปลาบู1ตัว ดูสภาพหมายสภาพน้ำน่ามีตัวมากเลยครับ อากาศเช้า อากาศสดชื่นมากครับ ไม่ได้สักตัวแน่นอน ตรงนี้เหยื่อไม่หมดเลยตั้งแต่เมื่อวานไม่ได้เปลี่ยนเหยื่อสักครั้ง โอ้ตรงนี้โอ้ได้ปลาทิงตัวใหญ่ครับ อือหือ ไม่กินทั้งคืนนะครับนี่มากินตอนเช้าครั้งเดียว โอ้โห อือหือ โอ้นี่ครับ ตัวใหญ่ <laughs> เพราะว่าตะขอเราใหญ่ปลาที่จะมากินได้ต้องเป็นตัวใหญ่จริงๆครับ นี่ครับโอ้โหเกือบศอกนี่ยาว นี่ครับดูแขนนี่ โอเคมีตัวให้ได้ชมนะครับ ถือว่ามีตัวให้เห็นแล้ว ครับ มาดูคันสุดท้ายครับ โอ้ คันสุดท้าย ถึงวัดพอดี นี่วัดครับ ครับผม สุดท้ายแล้ว สรุป มาเก็บตอนเช้าได้มาตัวเดียว ได้ปลากระทิงใหญ่ตัวเดียวนะครับ ว่ายังไม่ประสบผลสำเร็จเดี๋ยวเราไปแก้ไขเบ็ด ตะขอเราใหม่ดีๆ นี่ตะขอเราใหญ่ไปนะครับ ดูที่ผลงานเรา เบ็ด 20 หลัง ได้มาตัวเดียว ฝาย ฝายน้ำล้น ครับไปเจอกันที่บ้านครับ ครับผมนี่มาดูผลงานกันนะครับ ผลงานปักเบ็ด เมื่อวานนะครับ อันนี้ที่ดูเมื่อคืนนะครับนี่ ที่ดูเมื่อคืนได้ 4 ตัว ปลาบูนี่ยังไม่ตายปลาบูได้ขากลับ ปลากระทิงปลานิลก็ได้ขากลับครับนี่ ปลาดุกเล็ก ส่วนในเช้านี้นี่ครับนี่ปลากระทิง ตัวใหญ่มากครับนี่ ยาว ตัวใหญ่มากเลยอ้วน ครับเลย ครับนี่ไปดูผลงานครับนี่ มีผลงานนะครับ แต่ไม่เป็นที่น่าประทับใจ ถือว่ายังไม่โอเค ต้องปรับปรุงแก้ไขต่อไป เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ ครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นหรือคอมเมนต์แนะนำยังไงก็บอกกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ